มนัส ต.แย้มสวนครับเจอกับเบอร์หนึ่ง ส.สละชีพศึกมวยไทยพันธมิตรเวทีมวยกองทัพอากาศ 17 กุมภาพันธ์ปี 68 ครับนี่คือเพิ่งจบไปหมาดๆครับแฟนมวยดูครับจังหวะเดินเบียดเดินบู๊ของทางเบอร์หนึ่ง ส.สละชีพครับในขณะที่มนัส ต.แย้มสวนเองก็พยายามเนี่ยตั้งรับจับทางอยู่เหมือนกันครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ครับใครยังไม่ติดตามกดติดตามรวมพูดคุยกันครับมาเวทีไทยใบฝากแกร่งกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับเก๋านะเจอคนที่เดินบทเดินเบียดมาตรงนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูนะครับแล้วก็ใช้คำว่า ต่อรองน้ำหนักอยู่ประมาณสักปอนด์หนึ่งได้นะครับมวยคู่นี้โอ้โหดูฮะ เบียดมาตีครับยังคุมอยู่ครับสำหรับทางมนัสครับมนัสเจอเบอร์หนึ่งแล้วครับวันนี้ จังหวะ ขยับถีบซ้ายครับมนัส เบอร์หนึ่งนี่ยังไม่มีอะไรมากมายครับ มนัส ต.แย้มสวน โอ้ยเตะซ้ายไปยังไม่ถึงครับ เบอร์หนึ่งก็ยังดูทรงๆอยู่ครับถอยหลังไปต่อยหมัดขวาตีเข่าครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ มนัสใน21 ปีครับนักชกจากชะอวดนครศรีครับ ในขณะที่เบอร์หนึ่งครับ7 ปีจากเฉลิมพระเกียรติสระบุรี ยังไม่เล่นกับเตะซ้ายครับดูครับ มนัสเบียดครับเบียดตีหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับเบอร์หนึ่งตีก่อนครับเบียดเข้ามาครับ เริ่มจะเร่งเครื่องครับมนัสก็หักลงมาตีคืนครับเอาความเก๋าเข้าสู้ครับตีครับ หักคอลงมาตีขวาสวยมนัส ตีขวาเอาตีได้ตัวนี้ตีขวาเอา โอ้โหหักวงในเสร็จมนัสเฉยแบบนี้ ตอมหนัก1 ปอนด์ทำเป็นเล่นครับ โอ้โหเปิดตัวมาดีครับแล้วก็มนัสเดินครับมนัสโอ้โหต่อยลูกอะไรครับเนี่ย ลูกเพียงหมัดนะครับแต่โดนแข้งขวาครับมาที่หลังมาที่หลังนะว่าโอ้ยหมัดซ้ายเตะซ้ายสวยครับ ครับเบอร์หนึ่งก็มีสู้มีขู่เหมือนกันแล้วก็แต่ว่าโดนหักลงไปแบบนี้ทำไมลงไปง่ายได้เหลือเกิน มันคือลงง่ายแต่ เอาครับ ถอยครับถอยครับเบอร์หนึ่งถอยบอกว่าขอวางแข้งซ้ายแต่ขวาไปก่อนแล้วก็หมัดครับโอ้โหมีเสียงหมัดแล้วครับตอนนี้ตีขวาไป เสียบเข่ายังไม่โดนตีเอาคอเบาๆคอมาไปคอมาไปสีใส่ศอกไม่สู้เข่าครับ โอ้เบอร์หนึ่งไม่สู้เข่าครับเป็นอะไรครับตีขวาครับมนัสครับเอาสู้เข่าแล้วครับ ตีเข่าเนี่ยเบอร์หนึ่ง สู้เข่าเลยน้อง ครับเบอร์หนึ่งเดินแล้วครับหมัดขวามาน้ำกระจายศอกขวาหักลงไป เกี่ยวคอพันลอมอ้อมลอมอ้อมตีเข่าซ้ายครับ มนัสนี่มนัสดูเก๋านะไล่แขนหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดูดีนะครับ เตะมายังไม่โดนครับเบอร์หนึ่ง1 ปอนด์มีผลแข้งซ้ายมาติดบังแข้งซ้ายสวยครับดูนี่เข้าแล้ว แล้วก็ยังไงครับขยับขยับยึกยึกยักยักวางซ้ายสวยเอาเตะอีกแม่เตะอีก เบอร์หนึ่งหมัดขวาโดนแข้งซ้ายขวาไม่โดนหลุดเนี่ยเจอซ้ายครับเอาครับเบอร์หนึ่งมาครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เรียกเบอร์หนึ่งเด้อผู้แทนน่ะ เบอร์หนึ่งมาแล้วครับ จะเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองครับวางซ้ายมนัสบอกไม่เป็นไรชิวๆเบอร์หนึ่งต่อยซ้ายเตะซ้ายครับยังไม่ดีครับเบอร์หนึ่งผายมือบอเป็นยัง สบายสบาย สบายน้องบ่าวสบายเป็นไรไหมพี่เตะซ้ายครับยังไม่โดนครับ ครับมนัสนี่ยืนคุมนะครับไม่ได้หนีมากครับใช้คำว่ายืนคุมอยู่ครับตอนนี้ครับวางขวาครับนี่ได้ขวาไปหนึ่งดอก ชิงจังหวะกันก่อนครับตอนนี้ ยังไม่อะไรบ้างไหมหมัดขวาดิโอ้โหแกเสี่ยงจะหมัดเลยนะผลักเอาไว้ตี แต่ดูจังหวะไล่แขนเนี่ยแหละครับ คือมนัสเอาอยู่ครับโอ้โห จับมาหักคอพันเลยนะครับ เบอร์หนึ่งในปกติเองก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับมีจังหวะต่อยหมัดนี่แหละครับ ส่วนมนัสเองครับก็เป็นมวยเข่าขวางหน้าได้ครับ ก็เลยเรื่องของวงในเนี่ยก็เลยไม่ได้แปลกเลย ล่าสุดของมนัสเนี่ยเพิ่งชนะฟีโน่มานะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีแพ้นะแพ้น็อกเจริญพรครับเจริญพรคนที่ไปต่อยวันนั่นแหละ วันเซมเปียนชิพ วันลูพินีนะครับ ในขณะที่ทางเบอร์หนึ่งเองครับก็เพิ่งแพ้กำปั้นทองมานะครับเพิ่งแพ้กำปั้นทองมีชนะ3ต่อครับ ก็ถือว่ามาได้วัดชั้นวัดเชิงกันหน่อยครับ เตะซ้ายเตะซ้ายครับเอาครับ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในเกมของตัวเองครับช่วงนี้ เตะขวาเจอซ้ายมาครับเตะขวาพาไปซ้ายมาหลุยปัดมาหนึ่ง พยายามจะกระโจนไปโดนแข้งซ้ายเอา อยู่ที่ดินพินิจของคณะกรรมการแล้วครับดูว่าต่างฝ่ายต่างจะพอใจในฝีมือของตัวเองแล้วครับตอนนี้แล้วก็ชิงจังหวะกันไม่ได้เร่งเครื่องมากมนัสยืนคุมเต้นขยะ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 หาจังหวะโดนขวามีสลับบ้าง เบาๆกันแล้วครับตอนนี้อาวุธมาครับ มีศอกครับเหลือเวลาอีกไม่เยอะครับเหลืออีกน่าจะนาที2นาที ได้ครับขยับเดินไปครับ ขยับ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 หมัดขวาเตะซ้ายไม่โดนแล้วก็ปิวไปเลยครับ ความเก๋าช่วยได้เหลี่ยมมวยช่วยได้ครับ ตีครับวงในก็เอี้ยวคออย่างเงี้ยครับวงในก็เสร็จมนัสครับ มนัสต่อ1ปอนด์นะครับ116ต่อ117ครับอย่างที่ขึ้นหน้าปกไว้ครับ แล้วก็ดูจังหวะไล่ครับจังหวะพันมาในมนัสก็ใช้คำว่าต้านอยู่ครับ โอ้โห ก็ดูดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เร่งใส่กันแล้วครับ มนัสไม่ได้หนีมากครับยืนรอคุมครับ เบอร์หนึ่งซ้ายครับมนัสซ้ายคืนครับเบอร์หนึ่งมีศอกแล้วก็เอี่ยววงในจับครับนี่ฮะพอจับวงในแล้วก็พยายามขวางมนัสขวางขวางขวางโดนตีตีขวาคืนมนัสขวางมนัสขวางตีโอ้โหไม่ได้ครับ จะขวางไม่ได้แต่ขึ้นมาโอ้โห เสียว เสียวดัก ศอกมาเบียดจับแล้วก็ปั้มจับแล้วก็ปั้มแล้วก็ตีครับนี่ฮะ อุ้ยมนัสสุดยอดนะ เนี่ยตามต่อครับมาดูกันครับเรื่อยๆครับมนัสนี่ถอยเตะหมุนออก โอ้จะเดินใส่แล้วหมัดขวามา ไม่ทันแล้วครับแบบนี้ครับ